ครับ พอดีช่วง หลวงพ่อปีนเสามาที่วัดมีคอมเมนต์ว่า อยากให้ พระปีนเสาเนี่ยเจอกับท่านครูบาฉ่าย ก็คอมเมนต์มาในเชิงว่าครูบาฉ่ายน่าจะจัดหนัก จัดเต็มถล่มท่านอะไรทำนองนี้นะครับ ขอความเห็นครูบาฉ่ายนะครับ
ไม่หรอกครูบาไม่เคยตำหนิท่านเลยนะ หลวงพ่อปีนเสานี่ไปที่กุฏิเนี่ย ท่านจะไปที่กุฏิ <coughs> นะ แล้วก็ต้อนรับเหมือนพระคันตุกะทุกองค์ นะ สมัยยังไม่เกิดเรื่องท่านเคยโทรมาหาครูบานะ ครูบาสิทธิ์นี่แหละเอาเบอร์ให้ปกติเบอร์เรานี่แทบไม่มีใครรู้จักนะ เบอร์ครูบานี่เป็นเบอร์ที่แบบน้อยคนที่จะรู้จัก ต้องเป็นคนที่สนิทเราเท่านั้นถึงจะรู้จักเบอร์เรา <coughs> หลวงพ่อปีนเสาได้เบอร์เราไปได้ยังไงก็ไม่รู้ น่าจะครูบาสิทธิ์นี่แหละเป็นคนให้นะ ท่านก็โทรมาปรึกษา ว่าจะไปฟ้อง นะจะไปฟ้องโยมเบียร์อาจารย์เบียร์ไปฟ้องแพรรี่โยมแพรรี่ นะแล้วบอกเราก็คุยกับท่านอยู่ บอกว่าชวนท่านมาอยู่วัดเนี่ยนะ บอกว่าหลวงพ่อ ไม่เหนื่อยเหรอ เราว่าอย่างนี้ ถ้าหลวงพ่อเหนื่อยนะ ให้มาอยู่กับผมนะ หลวงบอกอย่างนี้ผมเป็นห่วงหลวงพ่อนะ ท่านก็บอกว่ามันเป็นหน้าที่ผม ท่านว่า มันเป็นหน้าที่ผม นะ คือท่านจะมุ่งไปสู่การปกป้องศาสนาของท่านแบบนั้น เราบอกเรามาปกป้องศาสนาแบบหลวงตาดูดีไหมเราว่าแล้วก็ชวนมา อยู่วัด คือไม่อยากให้ท่านไปทำอย่างนั้นเพราะมันไม่งดงาม นะตั้งแต่ยังไม่เป็นเรื่องเลยนะ แล้วก็ได้เตือนท่านไปแล้วท่านก็ไม่ฟังแล้ว ถ้าท่านไม่ฟังพวกเราก็ปล่อยแล้วก็เอาเลยเอาเลยเอาเลยแล้วก็ยุใส่เลยนะ ก็เขาไม่ได้มาขอความเห็นเรานี่ แต่เขามาขอให้เราสนับสนุนเขาเนี่ยแต่ครูบาก็ไม่ได้สนับสนุนนะ ก็ไม่ได้ไปห้ามเขาด้วย นะเพียงแค่ชี้อีกทางนึงว่า ท่านมาอยู่นี่ดีกว่า เวลาท่านไปกุฏิเนี่ยนะท่านจะชอบไปที่บางทีท่านก็ไปหาที่กุฏิแล้วก็ชงกาแฟให้ฉัน ท่านจะพูดธรรมะแล้วก็บอกอันนี้กาแฟนี่อร่อยไหม นะท่านจะพูดเรื่องการเมืองแล้วก็ท่านเอาเครื่องดื่มนี้ไหม แล้วจะพาคุยเรื่องอื่น เพราะท่านจะอยากพูดแต่เรื่องนี้ นะ ท่านจะอยากพูดแต่เรื่อง ศาสนา เรื่องศาสนาอื่น นะพูดถึงเรื่องอิสลามอย่างนั้นอิสลามอย่างนี้ พูดถึงคิดอย่างนั้นคิดอย่างนี้ คือท่านมีทัศนคติมุมมองว่าศาสนาพุทธจะเสื่อมเพราะลัทธิอื่นศาสนาอื่น นั่นคือมุมมองของท่าน ทีนี้พอท่านมีตรงนี้เป็นเชื้อของใจท่านอยู่ ท่านก็จะตีไปเลยว่าใครที่อย่างเงี้ยเป็นพวกที่แฝงตัวเข้ามาทำลายศาสนา สังเกตดูสิ เพราะนั่นคือเชื้อ นะเราก็เลยไม่คุยเรื่องนี้ นะถ้าสนทนากับครูบาเนี่ยครูบาไม่ไปขัดแย้งกันหรอก เลิกขัดแย้งแล้ว นะมันเกินสอนแล้วคนประเภทนี้ นะมีแต่หลวงตาคนเดียวแหละที่จะพูดได้ เนี่ยครูบาทุยก็พูดดีนะ เอาไปเถียงกับครูบาทุยหน่อยละดีแล้ว นะ แม่ชีจะได้ลุ้นหน่อยว่าใครจะชนะวันนั้นนะลุ้นกันเลยเหมือนมวย นะ ไปได้เหมือนกันนะต่างคนต่างไปรูใครรูมันเหมือนกัน นะแต่ถ้าเป็นนักมวยก็ยกให้ครูบาทุยชนะวันนั้น นั่งฟังอยู่ นะถือว่าครูบาทุยนี่เป็น MVP อยู่ นะชนะเลิศ ในการดีเบตในครั้งนั้น นะจะมาสู้ครูบาทุยได้ยังไงครูบาทุยพูดถึงตัวเองเลย พูดถึงเรื่องตัวเองจะพูด ออกไปข้างนอกแค่ไหนครูบาทุยก็ดึงเข้ามาเรื่องตัวเองมามองตัวเอง เพราะมันพูดถึงธรรมะ ครูบาทุยท่านสอนเรื่องธรรมะ แต่พระอาจารย์ปีนเสาท่านจะพูดนู่นออกไปทางสังคมไปทางอะไร นะท่านก็ว่าท่านเข้าใจธรรมะก็ถูกท่านเข้าใจแบบท่านนั่นแหละ นะ จะให้มันเข้าใจแบบครูบาทุยนี่ก็คงเป็นไปไม่ได้หรอก นะ ถ้าท่านเข้าใจแบบครูบาทุยท่านไม่ไปอย่างนั้นหรอก นะถ้าท่านเข้าใจจริงๆนะ เห็นไหมแล้วจะสอนยังไงล่ะ ถ้ามาพูดกับครูบาเนี่ยยิ่งแล้วนะครูบามีแต่เอาเลยเอาเลย <laughs> อยู่ไกลตีกันเฮิน เอามันตีกันมันเจ็บพุ่น นะก็ยังรู้สึกตัว นะให้มันเกิดประสบการณ์กับตัวเอง นะ ทีนี้ก็เป็นเห็นไหมนะก็ดีเหมือนกันนะ สังคมเราจะได้ตื่นตัวเรื่องธรรมะมากขึ้น จะได้เริ่มคัดสรรว่าอะไรคือธรรมะ นะ อะไรเป็นประโยชน์กับตัวเองที่แท้จริง นะจะเริ่มคัดสรรเริ่ม มันก็เริ่มจากความเห็นนี่แหละ นะ เริ่มจากการเรียนรู้ความเห็น มุมมองของความเห็นเพื่อออกจากความเห็นเหล่านั้น มันต้องถกเถียงกันจนเกิดภัยก่อน นะพอมันเห็นภัยเห็นโทษของความเห็นมันจึงจะพากันออกจากความเห็นนั้นได้